สวัสดีค่ะ พบกับช่องเรื่องกินเรื่องใหญ่กับครอบครัวตัวกลมนะคะ วันนี้ก็เป็น เมนูส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ กุ้งถังนะคะ แม่ลองทำครั้งแรกเองนะคะ แม่ไม่เคยกินเลย แม่ก็เลยลองมาทำดูเนาะ แม่ก็ได้กุ้งขาวมาค่ะ ไซส์นี้เนาะ ตัวใหญ่อยู่นะคะ กิโลละ250จ้ะ แม่ซื้อมา100บาทจ้ะ4ขีดนะคะ แม่ก็จะมาทำการดึงขี้ออกก่อนเนาะ ขี้ที่หลังมันเนาะ แล้วแม่ก็จะมาตัดหนวดตัดตีนมันออกนะคะ ทำความสะอาดคือแบบส่วนไหนที่เราไม่กินนะคะ เราก็ทำความสะอาดไปเลยจ้ะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะจนหมดเนาะ ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ปีใหม่ปีนี้ ที่บ้านแม่ไม่ได้ไปไหนเลยจ้า อยู่บ้านเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปัจจัยไม่พอ ในการเดินทางนะ ก็เลยพักก่อนนะคะ มีน้อยก็กินน้อยเนาะ อยู่ที่บ้านเราค่ะ อยู่ที่บ้านก็สะดวกสบายดีค่ะ ไม่ต้องแบบนี่เนาะ ไปแย่งกันกิน แย่งกันใช้เนาะ รถก็ติดอะไรก็ติดเนาะ แต่ที่ชลบุรีนี่เงียบมากเลยจ้ะ เงียบเงียบที่สุดเลย เขากลับบ้านกันหมดค่ะ แต่ก็ยังพอมีคนอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งก้ามกรามนะคะ แม่ก็ซื้อมา จำไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่เนาะ น่าจะครึ่งโลหรือเปล่าไม่รู้เนาะ มันโลละ190เนาะ แม่ก็จะมาทำตัดหนวดตัดอะไรตัด ให้มันแบบเรียบร้อยเนาะ คือแบบไม่ให้มันเกะกะ ก้ามมันแม่ก็จะเอาไว้ด้วยนะคะ มันมีเนื้อนะคะ เราก็ตัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยจ้ะ เราอยากกินอะไรเราก็ใส่ไปเนาะ คือของทะเลเราก็ใส่ไปได้เลยเนาะ อันนี้มันก็จะมีปลาหมึก มีกุ้งนะคะ มีหอย ปูไม่มีนะคะ เพราะว่าเขาหยุดปีใหม่กันแล้วอ่ะ ไม่ค่อยมีของขายจ้ะ ตลาดเงียบมากเลย คนอยู่ก็ไม่ค่อยจะมีนะ ที่ชลบุรีเงียบเงียบเงียบมาก รถนี่นานๆทีวิ่งผ่าน คือแบบปกตินี่โหติดกันให้บึมบัมบึมบัมไปหมด อ่ะ แล้วทำความสะอาดกุ้งก้ามกรามให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ไปใส่ซึ้งไว้นะคะ เตรียมรอนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะมาหั่นปลาหมึกต่อเลยเนาะ แม่มีหมึกกระดองตัวเล็กเนาะ ก็ไม่ใหญ่มากก็แบบ ตัวเล็กก็แหละ คือแบบ ก็หั่นประมาณ2ชิ้นต่อตัวเนาะ ได้อยู่ มันก็ได้อยู่อะไรเงี้ย 35 บาท แม่ซื้อมาแค่35 บาท แม่ไม่รู้ว่าราคา กิโลละเท่าไหร่เนาะ อันนี้เป็นหมึกไอ้นี่เนาะ แม่ก็จะมาทำการดึงหนวดล้างขี้ล้างไส้อะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาหั่นเนาะ เพื่อความสะดวกสบายในการกินเนาะ อันนี้เราก็มาทำความสะอาด หัวหมึกก่อนเนาะ มันก็จะมีตา มีลูกตา มีอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ฟันมันปากมันเนาะ เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยจ้ะ คือแบบ งบวันนี้ แม่ซื้อมาทั้งหมด ของทะเลนี่ก็370 บาทนะคะ 370 บาทไม่รวมหอย ไม่รวมเครื่องอย่างอื่นอะ หอยแมงภู่แม่ซื้อมาแบบ เขาลวกแล้วเนาะ เพราะว่ามันไม่มีแบบสด ถ้าเกิดมีแบบสดแม่จะเอามาทำเองเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็เนี่ยได้ข้าวโพดมาจ้า เจ๊กุ๋ยเขาซื้อมาฝาก สาเหตุของการทำกุ้งถังเนาะ ลูกชายบอกว่าเห็นข้าวโพดแล้วอยากกินกุ้งถังไม่เคยกิน ไอเราก็ไม่เคยกิน เราก็ไม่เคยทำ เราก็ไปเปิดดูในเน็ตเนาะ ว่าเขาทำแบบไหน เราก็ประมาณนี้อะไรรสชาติ เราก็คิดเอาเองว่าอร่อยเราอะเนาะ เนี่ย เจ๊กุ๋ยเขาแวะมาหา เขาก็เลยซื้อข้าวโพดมาฝากหลานเขาเนาะ เนี่ยแหละต้นเหตุของการเป็นกุ้งถังวันนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นต้นหอมนะคะ เพื่อไว้โรยหน้าเนาะ แม่ก็จะตัดรากอย่างนี้ไปเลยจ้ะ แล้วแม่ก็จะทำความสะอาดล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วแม่ก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ แบบนี้นะคะ หั่นรอไว้นะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดในการนึ่งของทะเลเราเนาะ เราจะนึ่งไม่นานนะคะ นึ่งประมาณ 5 นาที 5-8 นาที เพราะว่าน้ำเรามันเดือดอยู่แล้วเนาะ ระหว่างนี้แม่ก็จะมาแกะหอยรอเลยเนี่ยเห็นไหม 40 บาทนะทุกคนเนี่ย แล้วแม่ก็ไปแม่ไม่ได้มัดปากถุงเนาะ นี่วิธีดึงหอยนะคะ ดูแม่ดึงนะคะ นี่แม่จะเอาปากบีบไว้เนาะ อย่างนี้จ้ะ แล้วก็แกะออกเนาะ แล้วก็ดึงเขาเรียกว่าอะไร ขนของหอยออกเนาะ ทำความสะอาดแบบนี้เลย ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาดเราก็เราไปทำการล้างน้ำอีกทีนึงเนาะ แม่ก็เอาไปล้างน้ำ อันนี้น้ำแม่เดือดแล้วนะคะ แม่ก็เอาของทะเลที่แม่หั่นไว้นะคะ ลงไปนึ่งเลยจ้ะ แม่จะนึ่งประมาณ 5-8 นาทีนะคะ เราจะไม่ต้องการให้มันสุกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา จะต้องเอาไปคนกับเครื่องอีกเนาะ อันนี้แม่ก็แกะหอยแมงภู่เสร็จแล้วแม่ก็จะมาหั่น หอมใหญ่นะคะ ในสูตรเขาไม่ได้บอกให้ใส่หอมใหญ่เนาะแต่แม่คิดว่าใส่หอมใหญ่ไปมันก็จะหวานหวานเนาะแม่ก็เลยใส่ไปด้วยจ้ะ แม่ก็ใส่ไปครึ่งหัวนะ แต่ว่าหอมใหญ่ของแม่ก็หัวใหญ่อยู่เด้อ เนี่ยเป็นเมนูที่แบบว่าเอาไปทำกินปีใหม่กันได้เลยนะคะ ลองเอาไปทำตามแม่ได้นะคะ กินแล้วก็แบบแบบสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คืออร่อยด้วยเนาะ อันนี้เราก็นึ่งผ่านไป 5-6 นาทีแล้วนะคะ แม่ก็จะพอแล้วแม่จะปิดเตาแก๊สนะคะ เพราะว่าแม่ยังไม่ได้แบบว่ายกลงจากหม้อนึ่งเนาะ มันก็จะมีไอร้อนอยู่นะคะ อันนี้แม่ก็แวะไปแกะกระเทียมมานะคะ แวะไปแกะกระเทียมมาแล้วเดี๋ยวแม่จะเอาไปปั่นเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใส่กระเทียมไปด้วยเนาะ อันนี้เป็นเนยจืดนะคะ แม่ใส่ไปครึ่งก้อนเนาะ ที่แม่ซื้อที่เซเว่นเนาะ มันก้อนนี้70 บาทนะคะ แม่ใส่ไปครึ่งก้อนนะคะ ราคาแรงอยู่เด้อ เนยจืดนะคะ ในเซเว่นนะคะ ถ้าเป็นเนยเค็มจะก้อนใหญ่กว่านี้จะ129 บาทเนาะ
เอาพริกไอ้นี่มาดิ
แม่ก็เลยเลือกเอาแบบนี้เนาะ เงินเราไม่แรงนะคะ แต่ราคามันแรงจะของมันราคาแรงเนาะ อันนี้เราก็ทำ
พริกเผาในตู้เย็นอะ
ให้เรียบร้อยนะคะ คือแบบเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดกระเทียมกับเนยให้หอมเลย
ตู้นี้
เนี่ยคือแบบ หอมมาก คือแบบจะกินแล้วตอนนี้ผัดเนยกับกระเทียมเนาะ ก็จะเป็นแบบ คือมันหอมอะหอมน่ากินอะ แล้วเดี๋ยวแม่ก็ตามด้วยหอมใหญ่เลยนะคะ ผัดลงไปเลยนะ ให้หอมใหญ่สุกใสให้เรียบร้อยนะคะ ให้แบบทุกอย่างมันหอมเนาะ แม่แอบใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าแม่จะใส่เนยไปเพิ่มแม่ก็โอ้โหมันแพงเกินอะ ก็แม่ก็ความขี้งกของแม่เนาะ แม่ก็เลยแอบใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงนะคะ หยอดไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้แบบ เพื่อให้แบบมันแบบ ผัดกระเทียมกับหอมให้แบบ มันสุกได้เนาะ ไม่งั้นมันจะแห้งไปอะค่ะ อ่ะ แม่ก็ผัดกระเทียมกับหอมจนสุกแล้วนะคะ แม่ก็จะมาเริ่มปรุงเลยนะคะ แม่ก็ใส่พริกเผาไปนะคะ พริกเผานี่แม่ก็จะใส่ไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แม่ก็ผัดไปเลยจ้ะ คือพริกเผาแม่แช่ไว้ในตู้เย็นเนาะ มันก็จะแข็งๆนิดนึง แม่ก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็รสดีค่ะ น้ำตาล เราปรุงไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยๆชิมนะคะ แล้วถ้าเราขาดอะไรเรายังไม่อร่อย เราก็ค่อยปรุงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้แม่ใส่เป็นพริกไทยป่นลงไปนะคะ อันนี้สูตรคือแม่คิดว่าน่าจะอร่อยนะคะ แม่ก็ทำไปของแม่นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วแม่ก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ
นี่น้ำตาลมาใส่กระปุกให้หน่อยดิ
ใส่น้ำมันหอยเสร็จแล้วเราก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ แม่ก็ยั้งมือไว้นิดนึงกลัวมันจะเค็มเนาะ เพราะว่าของทะเลเราก็จะออกเค็มอยู่แล้วเนาะ เนี่ยสีสันตอนนี้ก็เริ่มน่ากินแล้วเนาะ แต่ว่าเราคนไทยนะคะ เราชิมแล้วแบบว่า มันไม่เผ็ดแล้วก็พริกป่นใส่ไปเลยจ้า พริกป่นของเรานะคะ แม่ใส่ไป2ช้อนนะจ๊ะ นี่แม่ก็ใส่ไปแบบนี้เลยจ้า เพราะว่าพริกเผามันไม่ได้เผ็ดจนแบบ จี๊ดจ๊าดเนาะ เราต้องการแบบรสเข้มข้น รสเข้มข้นนะคะ กินน้ำลำไยไปแก้วเดียวเนาะ ลิ้นพันกันซะแล้ว อ่ะแม่ก็ผัดไปแบบนี้นะคะ แม่ก็ชิมไปเรื่อยๆเนาะ แม่รู้สึกว่าขาดหวานขาดเค็มนะคะ แม่จะใส่เกลือป่นกับน้ำตาลลงไปอีกเนาะ แล้วแม่ก็ใส่ซอสพริกไปด้วยจ้ะ เพื่อแบบ ให้มันมีความเปรี้ยวกลมกล่อมลงไปนะคะ แม่ใช้ อะไรคิดไม่รู้ว่าคิดว่า มันน่าจะอร่อยอะไรเงี้ย แม่ก็ใส่นมกล่องไปนะคะ นมเป็นนมจืดนะคะ แม่ใช้เป็นของยี่ห้อโฟร์โมสนะคะ แม่ก็ใส่ไปก่อนครึ่งกล่องนะคะ คือเรากะปริมาณเลย ถ้าเกิดเราชอบน้ำเยอะน้ำอะไรเงี้ย เราก็ใส่นมไปเยอะนะคะ
นี่เลยมาเก็บของลูก
เนยกระเทียมนมมาเจอกันนี่โหยหอมมากเลย อันนี้แม่ก็เติมน้ำตาลไปนะคะ คือแบบรสชาติมัน drop มากเลย เพราะว่าของทะเลเราก็เยอะอยู่นะคะ
มาเก็บได้ของถังแล้วก็นม
เนี่ยเห็นน้ำเยอะๆแบบนี้นะคะ อันนี้แม่ใส่เป็นเกลือจ้ะ เห็นน้ำเยอะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเอาไปคลุกแล้วอะ น้ำมันจะแห้งเร็วมากเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนต้องการน้ำเยอะนะ คุณทุกคนต้องใส่นมเพิ่มไปอีกเนาะ แต่อันนี้แม่ก็คิดว่ามันพอดีนะ มันแห้งพอดี ก็คือแบบมันเข้มข้นพอดี
หอมมาก
อันนี้แม่ก็จะเอาข้าวโพดของแม่ใส่ไปเลยนะคะ อันนี้แม่ซื้อแบบที่แบบต้มมาแล้วเนาะ เจ๊กุ๋ยเขาซื้อมาฝากตั้งแต่เมื่อวานเนาะ แม่ก็เลยเอาแช่ตู้เย็นไว้แล้วมันเย็นแม่ก็เลย เอาออกมา เอามาต้มก่อนเนาะ เอามาผัดกับเครื่องก่อน ให้มันเข้าเนื้อนะ ข้าวโพดขอบอกใส่ไปเยอะๆเลยจ้า มันหวานมากเลย มันเข้ากับกุ้งถังเรามากเลยค่ะ พอเราคิดว่า ข้าวโพดของเราโอเคแล้ว เข้าเนื้อแล้วเนาะ นี่แม่ก็ชิมเป็นรอบที่ 3,800แล้วเนาะ แม่ก็รู้สึกว่ามันขาดเกลืออีก แม่ก็ใส่เกลือไปจ้ะ ทำไปชิมไปนะคะ จะเอาสูตรตายตัวกับแม่ไม่ได้นะจ๊ะ สูตรใครสูตรมันเนาะ อันนี้เราก็เอาของทะเลที่เรานึ่งไว้เนาะ ลงไปคลุกเลยจ้า เนี่ย ตอนเนี้ยก็ใส่ไปแล้วเนาะ ก็ลืมหอยอะนี่จ้ะ ลืมหอย ยังไม่ได้ใส่หอยคลุกเนี่ย เสร็จแล้วหันไปเห็นหอยจ้ะ ตอนที่คลุกเนี่ย แม่เปิดไฟแรงขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพื่อแบบว่าให้เครื่องมันเข้าเนื้อเข้าอะไรเงี้ยเนาะ เห็นไหม เห็นไหมที่แม่บอกว่าน้ำมันเยอะอะ มันไม่เยอะนะทุกคน พอใส่เครื่องลงไปแล้วพอมันซึมเข้ากับเนื้อกุ้งเนื้อปลาหมึกของเราอะไรเงี้ย มันจะแบบแห้งแบบนี้เลยนะคะ คือแม่ปรุงแม่ก็จะออกรสหวาน เค็ม นัวนัวมันๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะหอมเนยหอมกระเทียมนะคะ หอมมาก นี่ก็คนอยู่ แม่ปิดเตาแก๊สแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ปิดแก๊สแล้ว แล้วแม่ก็ลืมหอยนะคะ หันไปเห็นหอยนะคะ แม่ก็เอาหอยเข้าไปใส่ลงไปจ้ะ แต่กระทะเราอ่ะมันยังร้อนอยู่เนาะ ไม่เป็นไรจ้ะ แม่ก็คนไปแล้วหอยเราก็สุกแล้วเนาะ คนไปเลยจ้า คนแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราเดี๋ยวเอาต้นหอมโรยหน้านะคะ แล้วก็คลุกๆๆเพื่อแบบเพิ่มสีสันและความน่ากินเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ กุ้งถังนะคะ เมนูส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของบ้านแม่นะคะ เราก็ทำกินกันไปจุกๆเลยจ้า ถ้าไปซื้อกินนี่ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ เพราะว่ากุ้งก็แบบเยอะนะคะ เยอะ แม่ใช้ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์โลละ250นะคะ แล้วก็มีกุ้งก้ามกรามด้วยเนาะ มีหอย มีปลาหมึก ขาดแต่ปูอย่างเดียวเขาไม่มีขายนะคะ
ไม่พอใส่หรอก
อ่ะ เสร็จแล้วแม่ก็จะไปเทลงถาดที่แม่เตรียมไว้เลยนะคะ
พระเนี่ย หรือบ้างเอาพรมา
น่ากินมากเห็นไหมคะ ผักไปก็หิวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ ใส่ถาดดีกว่าเนาะ เราเรียกว่าถาดดีกว่าค่ะ คลิปจบแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ พรุ่งนี้แม่จะมาทำอะไรให้ดู หรือแม่จะไปกินร้านไหนแม่จะถ่ายมาให้ดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ